สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคน ก็วันนี้มาเจอกับผมครับบ่าวหนึ่งพิชชิ่งนะครับผม วันที่ 18 ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุโนอึลเข้าไทยนะครับผม ว่าจะตกปลาครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไปตกเลยครับ อยู่บ้านนะครับ ก็มาแวะเวียนทักทายกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหตกหนักมากเลยครับท่านผู้ชม อยู่บ้านผมอยู่สุรินทร์นะครับ อยู่สุรินทร์ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศรอบบ้านผมครับ เตง <laughs> ภรรยาผมครับ นี่ครับ ก็มาอยู่บ้านนะไปไหนไม่ได้เลยครับฝนตกหนักมากครับ ช่วงนี้ครับ วันที่ 18 เดือนอะไรนะเธอเดือนอะไรนะ
เดือนกันยา
เดือนกันยาครับ วันที่ 18 เดือนกันยาครับ พายุโนอึลเข้าประเทศไทยครับ ช่วงนี้สุรินทร์ตกหนักมากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูป่ายางข้างนอกบ้านครับ น้ำท่วมน้ำมาเยอะมากครับท่านผู้ชมตกหนักมาก ที่ไหนตกหนักบ้างครับ ก็ไอวันนี้เมื่อเช้านี้มันตกหนักมาก ผมก็ไปขับรถไปดูฝายน้ำล้นตามหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ว่ามันล้นหรือยังครับมันก็มีที่ล้นอยู่ครับท่านผู้ชมว่า คือหมายปลากดเรานี่แหละครับ ก็หลังจากตกปลาชะโดไม่ได้ครับ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าเดี๋ยว น้ำมันมาแรงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาชะโดเอ้ย ขอไปครับ ไปตกปลากดครับผม <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างนอกบ้านผมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่ก็เป็นมุมข้างๆหน้าต่างห้องผมนี่แหละครับ บ้านผมนี่แหละ นี่เลยครับโอ้เย็นสบายมากเลยครับ พายุเข้าครับ ช่วงนี้วันที่ 18ครับ น้ำท่วมเลย เพราะว่าไอ้บ้านผม ไอ้ป่ายางมันอยู่ข้างๆครับผม มีป่ายางข้างๆครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านผมเองครับ บรรยากาศบ้านบอลหนึ่งฟิชชิ่งครับผม เขียดอึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ร้องสนั่นเลยท่านผู้ชม ตกมาไอ ตกเมื่อคืนนะครับตกคืนวันที่17ท่านผู้ชมครับ ตกคืนวันที่17ประมาณ5 ทุ่มครับอยู่นี่ ตกไม่หยุดเลยครับจนถึงช่วงนี้ก็อยู่ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วครับบ่าย 2แล้วครับ ตกมาหนึ่งคืนเกือบ1 วันแล้วครับยังไม่หยุดเลย น้ำเริ่มท่วมป่ายางแล้วครับ นี่เลยครับบรรยากาศข้างบ้านผมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เย็นมากครับบรรยากาศอยากให้ตกหนักๆกว่านี้เลยครับเพราะว่าช่วงนี้ ข้าวก็ตายหมดแล้วครับทางสุรินทร์ครับอีสานตอนใต้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าบ้านแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมหน้าบ้านผมครับ ตกหนักอยู่นะครับตกมาหนึ่งคืนเกือบ1 วันแล้วครับถ้าเข้า ช่วง 1 ทุ่มนี่คือหนึ่งคืนหนึ่งวันเลยครับท่านผู้ชมครับ ตกแรงมากครับลมด้วยครับ พายุโนอึนอะไรของเขาน่ะ ที่เขาออกข่าวไอ้กรมอุตุมาครับ เมื่อเช้าก็ได้ไปดูน้ำฝายมาครับว่าจะมีหมายตกปลากดหรือเปล่าครับ ก็เพิ่นว่าผมไปก็เจอน้ำไหลอยู่นะครับน้ำหลากในห้วยอยู่แต่หลากไม่ค่อยแรงครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ไออำเภอศรีขอรภูมิครับ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับก็อยู่อำเภอศรีขอก็ น้ำห้วยอยู่บ้านผมก็จะรับน้ำจาก สังขะ กาบเชิงเลยครับลงมาครับสังขะกาบเชิงก็มีมันมีหลายสายครับท่านผู้ชมครับ มันก็ มาจากไออำเภอปราสาทก็ได้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาทักทายกันอยู่บ้านผมครับบ่าวหนึ่งฟิชชิ่งนะครับผม บรรยากาศรอบบ้านผมครับลมแรงมากครับดูตากเสื้อไว้ครับเสื้อหลานครับปลิวเลยครับ พายุเข้าครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทักทายครับอยู่บ้านบ่าวหนึ่งฟิชชิ่งครับผมว่างๆแวะมาเล่นด้วยกันได้ครับ ก็ถ้าใครอยู่ทาง สังขะหรือว่าทาง กาบเชิงทางปราสาทน้ำไหลเข้าห้วยหรือเข้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้า ไอคอมเมนต์ทาง YouTube ผมได้ครับทาง Channel ครับผม บรรยากาศครับท่านผู้ชม ฟ้ามืด ฟ้ามัว ทั้งวันครับ นี่เลย ลมแรงมากครับ น้ำป่ายางก็เต็มครับผม เนี่ย น้ำไหลหลากลงมาในป่ายางเลยครับ ฝนตกก็มีกำลังใจครับผม ทุกคน อยู่บ้านผมก็แล้งครับ ทางภาคอีสานตอนใต้ครับ ก็ ทุ่งนาป่าข้าวก็ตายครับ เดี๋ยวได้ฝนนี้มาก็ถ้าน้ำมีก็มีกำลังใจสู้ต่อไปครับภาคอีสานครับ ทักทายกันหน่อยครับ ทักทายกับบ่าวหนึ่งฟิชชิ่งครับวันนี้ครับ ลมแรงมากครับ อากาศสดชื่นมีวันนี้วันแรกครับ พายุเข้า ส่วนมากจะเข้าจากอีสานตอนบนไปเหนือครับ แต่ช่วงนี้ก็อีสานตอนล่างครับ ตกหนัก ตกหนึ่งคืนหนึ่งวันแล้วนะครับ อยู่นี่ สุรินทร์ครับผม บ้านผมสุรินทร์อำเภอศรีขอนะครับ เดี๋ยวทักทายกับผมหน่อยนะครับ ผมทักทายกับผมบ่าวหนึ่งฟิชชิ่งครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ ไปดูหมายปลากดมาก็ตัวเปียกอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ครับ จะเข้าเดือนตุลาแล้วครับ ก็อยู่บ้านก็ทำสารทบุญวันสารทครับ อยู่บ้านผมทำเสร็จก็ฝนตกเลย ช่วงที่ยังไม่ได้ทำก็แล้งครับ มีวันแรกครับ ตกแต่เมื่อคืนนะครับ แต่วันนี้ก็ตกพายุเข้า ฮะ ตกหนักมากครับหนึ่งคืนหนึ่งวันแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ครับเพราะว่าหมู่บ้านผมเป็นพื้นที่สูงครับผม บรรยากาศข้างๆฝนตก บ้านผมเองครับท่านผู้ชม อาจจะไกวกล่องแรงเกินไป อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า สำหรับคนมาใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ มานำให้ท่านผู้ชมดูตลอดนะครับ วันนี้ก็ฝนตกครับ ตั้งใจว่าจะไปตกปลาชะโดกับพี่ลืมครับ กับพี่ลืมก็ไม่ได้ไปครับ ว่าจะนัดกันอยู่แล้วครับ ช่วงนี้ก็น้ำเยอะมาก็เปลี่ยนแนวครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว จากตกปลาชะโดก็กลายเป็นปลากดแล้วกันครับ ไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตพื้นบ้านบ้านเราครับ ไปอีสาน อีสานใต้ครับ สุรินทร์ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ กับโฉมหน้าของผมครับ อาบน้ำมาใหม่ๆ ตัวเปียกใหม่ๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ ปุ่มแดงๆ แล้วก็เป็นรูปกระดิ่งครับ กดให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ